คลิปนี้ขอประณามอินฟลูที่ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับรถยนต์นะฮะ ชื่อขึ้นต้นด้วยเสี่ย โดยที่ผมต้องออกประณามนะครับ ก็คืออินฟลูคนนี้นะฮะ จะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับรถยนต์ ให้ข้อมูลให้ความรู้ สร้างความน่าเชื่อถือนะฮะ และหลังๆอินฟลูคนนี้นอกจากทำรถขายเองนะ ก็รับดูรถนะฮะ ซึ่งการรับดูรถของเขาเนี่ยก็จะมาคาบเกี่ยวกับผมนะครับ ที่เป็นผู้ขายรถนะ โดยอินฟลูท่านนี้นะครับ รับดูรถก็จะรับเงินจากลูกค้ามาเนาะลูกค้าก็จะให้เงินเขานะครับ ชี้เป้าให้เขามาดูรถให้นะ แต่สิ่งที่ผมจะประณามเขาก็คือเขารับเงินสองทางนะครับ เป็นเรื่องที่ผิดนะเขารับเงินจากลูกค้านะครับ แล้วพอมาดูรถเนี่ยเขาเนี่ยก็จะบอกว่าจ่ายให้เขาเท่านั้นเท่านี้สิ แล้วเขาจะช่วยดันลูกค้าเพื่อให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อรถง่ายขึ้นนะฮะ ซึ่งมันก็อาจจะดีกับผู้ขายนะครับ แต่ผมมองว่ามันไม่ดีต่อวงการนะไอการทำอย่างนี้นะครับ มารับเงินสองทางนะ ลูกค้าไว้เนื้อเชื่อใจให้คุณมาดูรถนะฮะ แต่คุณกลับมารับเงินจากผู้ขายอีกทีหนึ่งนะ เพื่อที่จะให้ผู้ขายได้ขายรถง่ายขึ้นนะครับ นี่ไม่ถูกนะฮะ อันนี้เป็นนกสองหัวนะ ผมเลยต้องทำคลิปนี้ประจานนะฮะ โอเคครับ ลาไปเท่านี้นะฮะ สวัสดีครับ